หลังจากทำจมูกไปนะคะ ก็มีแต่คนชมว่าสวยค่ะ มีแต่คนทักว่าจมูกอันนี้คือเข้ากับหน้ามากๆเลย ก็เลยแนะนำเขาไปว่าได้ทำกับคุณหมอต้นที่ pmed ค่ะ รู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ happy มากๆเลยค่ะกับจมูกอันนี้
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันเป็นประจำอีกครั้งสำหรับเคสสุดปัง แก้จมูก Open Recon by คุณหมอต้นปิยพลสำหรับ EP นี้เป็นเคสที่แสนสวยหวาน เพราะคุณมิ้นได้แก้จมูกกับเราไปแล้วครบ 1 เดือน ปัญหาเคยแก้จมูกมาแล้วถึง 4 ครั้ง และไม่ประสบความสำเร็จ ครั้งล่าสุด แก้จมูกไปเพียง 11 เดือน เกิดปัญหาเอียง ซิลิโคนดีดออกมาทำให้เห็นขอบซิลิโคนอย่างชัดเจน เนื้อจมูกหายปลายแดงและบาง ทรงจมูกแข็งทำให้หน้าดูไม่มีมิติ คุณหมอต้นจึงเลือกแก้จมูกแบบเทคนิค Open Recon ทรง HQ Style เรามาฟังความรู้สึก real ๆ ไม่สคริปต์จากคุณมิ้นกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นนะคะ การจรีพินิจมนตรีค่ะ จริงๆแล้วแก้จมูกนะคะ ทั้งหมดมา 4 ครั้งแล้ว ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่3เนี่ยก็คือแก้จมูกแบบเทคนิคเดิมๆ ก็คือเทคนิค close แต่มันก็ยังไม่ตอบโจทย์นะคะ พอครั้งที่ 4 มาเนี่ยแก้จมูกเป็นเทคนิค semi open ก็คิดว่าจะตอบโจทย์ ปัญหาที่เจอก็คือว่าเห็นสันจมูกชัดเจนมากเป็นแกน แล้วก็จมูกข้างตรงนี้นะคะ ยุบ ซึ่งข้างนี้จะไม่เป็น แล้วก็มีปัญหาตรงปลายจมูกก็คือแบบปลายจมูกเริ่มบาง เหมือนจะทะลุค่ะ หาข้อมูลค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะ เพราะว่าครั้งนี้อยากให้เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ ก็เลยเข้าไปปรึกษาอยู่ประมาณ 2-3 ที่คลินิกที่ดังๆนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ตอบโจทย์ค่ะ อยากจะเข้ามาปรึกษาที่ Pmed Clinic คุณหมอก็แนะนำแนวทางแก้ไขว่าจะแก้ไขให้เราได้ยังไง พอได้คุยกับคุณหมอแล้วรู้สึกสบายใจ คุณหมอตอบได้ตรงคำถามและตอบโจทย์มากๆ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาแก้กับคุณหมอต้นที่ Pmed Clinic ค่ะ หลังจากทำจมูกไปนะคะ ก็มีแต่คนชมว่าสวยค่ะ มีแต่คนทักว่าจมูกอันนี้คือเข้ากับหน้ามากๆเลย ดูเป็นธรรมชาติไม่โบ๊ะอะไรเงี้ยค่ะ หลายคนนะคะก็สอบถามมาว่าไปทำจมูกที่ไหนมา อยากจะทำแบบนี้บ้าง ก็เลยแนะนำเขาไปว่าได้ทำกับคุณหมอต้นที่ pmed ค่ะ รู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ happy มากๆเลยค่ะกับจมูกอันนี้ สำหรับครั้งนี้นะคะบวมช้ำน้อยมากเลยค่ะ หลังจากที่ถอดเฝือกนะคะ 7 วันก็สามารถแต่งหน้าแล้วก็ออกไปข้างนอกได้เลยค่ะ ไม่เหมือนกับที่เคยทำมานะคะ ครั้งเก่าก็คือว่าบวมช้ำเยอะมาก แล้วก็วันที่ 2 ที่ 3 ก็คือตาจะปิดเลยค่ะ แต่ครั้งนี้คือแบบว่า happy แล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากแก้จมูกนะคะแล้วก็อยากจะมีจมูกสวยๆแบบนี้นะคะอยากจะแนะนำเลยค่ะว่าให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอต้นก่อนนะคะเพราะที่นี่ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะแต่สำหรับที่อื่นๆนะคะที่มิ้นไปมาก็จะมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ตอบไม่ตรงตามโจทย์ที่เราอยากได้นะคะก็ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลาค่ะสามารถส่งข้อมูลรูปภาพหรือว่าคำถามที่เราอยากถามมาได้ทางเพจได้เลยนะคะแอดมินน่ารักมากเลยค่ะสำหรับมิ้น happy มากๆเลยค่ะ